กราบพระพุทธเจ้านะคะ กราบด้วยความเคารพนะคะ กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และพระผู้สำเร็จอรหันต์ นะคะ ที่ทั่วโลกทั่วอนันตจักรวาลเลยนะคะ ดิฉันชื่อนางสุพรรษาเนียมแตงนะคะ เปิดร้านนวด Sukkaay Thai Massage อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ดิฉันอยากจะบอกทุกท่านว่านะคะ ดิฉันเป็นคนซื่อสัตย์ ไม่เคยพูดเท็จ แต่ตอนเล็กๆก็จำไม่ได้คิดว่าต้องมีบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ ไม่ทำเลยนะคะ จะบอกว่ามีศีลห้าครบ ก็น่าจะได้นะคะ แล้วก็สวดมนต์ปฏิบัติธรรมมานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่เล็กๆก็ว่าได้นะคะ เพราะว่า แม่พาทำนะคะ แม่นะคะ ของดิฉันเองมี พ่อบวชอยู่ที่วัด พอยาย ตาย แม่ก็ หลวงตาก็บวชนะคะ แล้วก็ จนท่านมรณภาพ หลวงตา อยู่ที่วัด พวกเราก็จะไปทำบุญที่วัดกันใช่ไหมคะ ลูกหลานนะคะ ก็ความยากจนสมัยก่อนมันจนก็จริงนะคะ แต่ว่า จนเพราะว่าเราทำนาปีละครั้งได้ข้าวปีละครั้ง บางปีน้ำล่มน้ำท่วมก็ไม่ได้ข้าวใช่ไหมคะ จนตรงนี้ขยันแต่ไม่รวยไม่มีโอกาส แต่คนสมัยนี้โอกาสเยอะมากแต่ไม่ทำ เช่นทำ YouTube นี่แหละ นะคะ ถ้าคนขยันยิ่งขึ้นดีๆ หรือทำพูดดีๆ คนก็จะเข้าไปติดตามไปดูอะไรอย่างเงี้ย แต่ดิฉันพูดไม่ค่อยเป็น ดิฉันก็มาสวดมนต์นี่แหละลง YouTube นะคะ ใครจะว่าดิฉันผิดดิฉันถูกดิฉันก็กราบนะคะ กราบขออภัยดิฉันไม่รู้ ถ้าจะว่าดิฉันผิด หรือเอาดิฉันไปเข้าคุกว่าดิฉันทำไม่ถูกต้อง เอาเสียงสวดมนต์มาใส่ใน YouTube เป็นเสียงของดิฉันเอง เพราะดิฉันอยากจะบอกว่าดิฉันนางสุพรรษาเนียมแตงนะคะ อยากจะบอกว่า ที่ดิฉันได้ดีมาทุกวันนี้เพราะดิฉันสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมบวชชีมา3รอบบวชเนคขมมะบารมีมา นับครั้งไม่ถ้วน นะคะ แล้วก็ไม่ได้นับด้วยนะคะ แล้วทุกวันนี้มาเปิดร้านนวดอยู่เนี่ย ทุกวันเนี่ยแต่ก่อนดิฉันน่ะ ก็คือเหมือนว่าเช้าต้องไปเดินกับสุนัขก่อนใช่ไหม ฉันก็ไม่ได้สวดมนต์ พอดิฉันมาสวดมนต์เช้า แล้วก็สวดไปครั้งเดียวนะคะก็ดิฉันก็ได้มีลูกค้าเข้ามาแล้วตอนนี้นะคะก็วันหนึ่งก็บางทีก็2 ชั่วโมง นะ3 ชั่วโมงนะคะแล้วก็จะดูต่อไปว่า4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ซึ่งดิฉันขอไว้แล้วแหละ นะคะดิฉันอยากทำบุญเยอะๆนวดแต่ละครั้งเนี่ยฉันนวดรักษานะคะดิฉันก็ไม่ได้ลืมตาดิฉันหลับตานะคะ แล้วก็ขอพ่อหมอชีวโกรพัชโจว่า ถ้าดิฉันจับนวดใครขอให้ดิฉันรักษาเขาหายนะคะ แล้วก็ให้เขาไปบอกต่อให้เขากลับมาหาดิฉันอีกนะคนที่ยังไม่หายก็นัดต่อไปเขานัดก็นัดไม่นัดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบางทีเงินมันไม่ได้ถูกชั่วโมงละ50 ยูโรแต่ถ้าเพื่อนบ้านดิฉันก็40แต่บางคนก็ให้ ทิปอีกก็แล้วแต่เขาจะให้อะไรแบบนี้นะคะไม่ได้ขอ อยากจะขอเหมือนกัน <laughs> เอาไปให้ลูกเต้าไปให้คนที่ลำบากแต่ไม่ขอดีกว่านะคะมันจะเป็นกรรม ให้เขาให้ด้วยจิตบริสุทธิ์นั่นแหละนะเขาให้เราด้วยจิตบริสุทธิ์เราก็ไม่ต้องเป็นกรรม นะคะ ก็ยังอยากบอกว่า อยากเล่าแต่ยังไม่เล่าดีกว่านะเดี๋ยวอยากเล่าเหมือนกันตอนนั้นเคยเล่าดีกว่านะตอนนั้นเคยด่าเพื่อนคนหนึ่งเขาเป็นคน เพชรบูรณ์เขาไม่เคยด่าเขาด่าไม่เป็นแต่ฉันด่าเป็นด่าเก่งมากเพราะพ่อด่าเป็นนะพ่อพาด่าแต่แม่ไม่ได้พาด่านะคะแม่ก็ด่าไปตามภาษาเวลาเขาโมโหพ่อก็ด่าเป็นดิฉันก็ด่าเป็นเหมือนพ่ออะไรเงี้ย <laughs> จำมาเหมือนกันตอนเราเป็นเด็กเนาะ แต่ทีนี้ไม่เอาละเพราะถ้าด่าเขาเขาไม่รู้เรื่องเราเข้าตัวเราเองนะคะดิฉันรู้เพราะเข้าตัวดิฉันรู้หมดน่ะเข้าตัวดิฉันหมดน่ะไม่ว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้นถ้าเราทำไปแล้วคนอื่นเขาไม่รับรู้แต่เราเนี่ยรู้คนเดียวเนี่ยเขาเข้าตัวเราหมดเลยเหมือนเอาขอโทษนะคะที่คนทำ YouTube แล้วไปด่าเขาอะไรเงี้ยไปด่าคนที่ทำ YouTube อ่ะ บางทีอ่ะคนที่เราด่าเขาไม่ได้ไปฟัง นะคะ เขาไม่ได้ฟังเราเลยแต่เราด่าเขาทุกวันทุกวันทุกวันแต่เข้าตัวเราหมดนะคะเข้าหมดนะเพราะอะไรเพราะว่าคนเราเนี่ยก่อนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเราปฏิบัติธรรมกันมาเป็นแสนชาติและล้านชาติแล้วนะคะ แล้วเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เรามีพุทธจิตอยู่ในร่างกายเราอยู่ในตัวเรานี่แหละพุทธจิตอยู่ในนี้แล้ว แต่เราไปด่าเขาเนี่ยไปด่าคนที่เขาไม่รู้เรื่องแต่เราด่าเพื่อทำมาหากินอะไรก็ช่างนะคะมันก็เข้าตัวเราเงินที่ได้มามันก็หมดไปจะหมดไปด้วยทางใดก็ไม่รู้ละแต่ว่า มันไม่ได้อยู่กับเรานานหรอกไม่ว่าเราจะทำดีทำชั่วหรือทำอะไรก็แล้วแต่เงินน่ะมันเป็นเงินที่ต้องใช้ต้องจ่ายมันจะไม่ได้อยู่กับเรานานใช่ไหมคะเขาต้องไปเงินน่ะนะเงินทองต้องไปแน่ๆเพราะเราต้องใช้จ่ายนะคะจะให้คนนั้นให้คนนี้หรือจะอะไรก็แล้วแต่มันต้องออกไปนั่นแหละถ้ามัน ได้มาแล้วไม่ใช้เลยโอ้โหมันก็จะกองท่วมหัวท่วมตัวเราไปแล้วแหละนะคะ <laughs> นะคะก็อยากจะบอกให้ทุกท่านแต่ความดีปฏิบัติธรรมฉันนั่งสมาธิไม่ได้ดิฉันจึงสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิไปในตัวนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดที่เป็นบุญกุศล นะคะก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ ถ้าคุณมีศีลห้ารับรองคุณไม่จนหรอกในชาตินี้ คุณต้องรวยแล้วก็รวยรวยเพิ่มขึ้นแน่นอน นะคะ คุณไม่ต้องอะไรหรอกดิฉันขอโทษนะคะ ที่จะพูดถึงนะคะ เพราะดิฉันก็เป็น ที่เราได้มารู้จักกันก็เพราะว่า ลุงพลด้วยนะคะที่ฉันจะมาทำ YouTube อะไรตรงเนี้ยดิฉันไม่ได้อยากทำหรอก ฉันก็ไม่รู้หรอกเพื่อนมาบอกว่าเอ้ยเธอมี YouTube มาตั้งนานแล้วทำไมเธอไม่ทำทำไมเธอไม่เข้าไปดูอะไรฉันบอกทำยังไงล่ะเขาก็เพื่อนก็บอกสอนแต่ฉันไม่รู้เรื่องหรอกค่ะทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เรื่อง ดิฉันลง YouTube นี่ฉันก็ลงสดๆนี่แหละไม่ได้ไปตัดโค้งตัดคลิปอะไรหรอกพูดอะไรก็ลงไปอย่างนั้นแหละไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาหรอกแล้วมัน ทำไม่เป็นนะคะขอโทษนะคะทำไม่เป็นจริงๆเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ดิฉันก็แบบ นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะฉันกราบทุกท่านเลยนะคะเพราะทุกท่านน่ะ ดิฉันไม่รู้หรอกชาติปางไหนท่านเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรของดิฉันชาตินี้เราบางทีเราใน YouTube อ่ะเราก็ได้มารู้จักกัน ก็เพราะเรื่อง ราวของลุงพลนะคะ เราได้มารู้จักลุงพลป้าแตนเพราะว่า เหมือนเราเป็นสายเดียวกันบ้านดิฉันก็มีที่ดอนเจดีย์ก็มีพญานาคนะคะมีพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา ดิฉันก็คิดว่าถ้าดิฉันมีเงินอย่างที่ดิฉันหวังไว้ดิฉันก็จะสร้างท่านที่นั่นนะคะที่บ้านของดิฉันที่ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็ นะคะ ดิฉันทำและฉันได้ดิฉันอยากบอกและดิฉันก็มีความสุขด้วยนะคะ มีความสุขด้วยโกรธก็ไม่ค่อยโกรธ อะไรก็ไม่ค่อยอะไรละเดี๋ยวนี้ นะคะไม่รู้สึกอะไรกับใครแล้วล่ะ นะคะใครจะเป็นยังไงดิฉันก็ไม่รู้สึกแล้วเพราะว่าดิฉันสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิไปในตัวนะคะดูตัวหนังสือไป ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะทำกันเถอะทำแต่ความดีทำด้วยจิตบริสุทธิ์นะคะกราบ ทุกท่านเลยนะคะสาธุค่ะสาธุสาธุนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะคลิปไม่คลิปนะคะ <laughs> เรื่องราวของดิฉันนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ